อภิชาตบุตรแท้ๆอลังการมากแม้ยังไม่เสร็จ เปิดของขวัญญาญ่า อุรัสย่า สร้างให้คุณพ่อก่อนเข้าประตูวิวาห์กับณเดชน์ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวชื่อดังมากฝีมืออย่างญาญ่า อุรัสย่า เสปอร์บันด์ เราจะเห็นผลงานของเธอมากมาย ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเป๊ะและชื่อเสียงโด่งดัง แฟนคลับหนาแน่นไม่มีเปลี่ยน นอกจากความสวยความเก่งที่หลายคนตกหลุมรัก ก็ยังชื่นชมความกตัญญูของเธอ ที่ล่าสุดเธอกำลังจัดการเรื่องการสร้างบ้านให้คุณพ่อที่เขาใหญ่ บนที่ดินกว้างใหญ่ วิวสวยอลังการที่มีต้นไม้และภูเขาโอบล้อมไว้ โดยแม่ปาได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าเริ่มปลูกแล้วนะ บ้านพ่อพี่ย่าซื้อให้ แฮชแท็กเขาใหญ่ ท่ามกลางแฟนคลับต่างแสดงความยินดีและชมความสวยของวิว ชมความเก่งของสาวญาญ่าจำนวนมาก เรียกว่าหลังจากคุกเข่าขอแต่งงาน คู่ของพระเอกชื่อดัง ณเดชน์ คูกิมิยะ กับว่าที่เจ้าสาวนางเอกดัง ญาญ่า อุรัสย่า เสปอร์บันด์ ก็ยิ่งหวานยิ่งคลั่งรักกันสุดๆ ได้เจอกับฝ่ายชาย ก็เลยไม่พลาดอัปเดตเรื่องแต่งงาน รวมไปถึงเรื่องที่ฝ่ายหญิง เคยออกตัวว่าไม่ค่อยถนัดงานบ้านสักเท่าไหร่ งานนี้ณเดชน์ก็รีบยกมือสุดแขน พร้อมบอกว่าผมขอทำเอง เพราะรัก ก็พร้อมทำให้เขาทุกอย่าง ซักผ้า รีดผ้า ทำงานบ้าน สบายมาก ส่วนฤกษ์งานแต่งงานพระเอกหนุ่มยอมรับว่ามีฤกษ์แล้ว แต่ขออุบไว้ก่อน ส่วนที่แฟนสาวบอกอยากเปลี่ยนชุดเจ้าสาวเยอะๆ เล็งไว้7ชุดไปเลย ก็ไม่ขัด ซึ่งเจ้าบ่าวก็ต้องเปลี่ยนด้วย เอาให้ม่วนให้สุดไปเลย